สวัสดีค่ะเจาะตลาดหุ้นในช่วงภาคบ่ายวันนี้ในรายการ Stop Loss กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT นะคะ SET Index ไทยทะยานขึ้นมาปรับตัวบวก เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมารับวันฮาโลวีนบวกแรงนะคะคุณผู้ชม สิบแปด จุดค่ะ เช้านี้เซ็ตยังคงทรงตัวอยู่ในแดนสีเขียวต่อเนื่องนะก็ต้องไปลุ้นกันค่ะว่า การขึ้นมาต่อเนื่องแบบนี้จะถึงเวลาที่อาจจะมีแรงย่อบ้างหรือยังนะคะมาดูภาพของดัชนีในช่วงครึ่งเช้าที่ผ่านมากันนะคะทันทีที่เปิดทำการซื้อขายเซ็ตนั้นเปิดขึ้นมาอยู่ในแดนสีเขียวค่ะค่อยๆปรับตัวแล้วก็กรอบการแกว่งตัวของดัชนีในช่วงภาคครึ่งเช้านะคะแกว่งตัวอยู่ในแดนสีเขียวตลอดทั้งครึ่งวันเลยนะคะจุดที่บวกมากที่สุดคือบวก หกจุดเก้าเก้า จุดนะคะจุดที่เซตนั้นย่อตัวลงไปติดลบลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง จุดนะคะก็คือเพียงแค่นิดเดียวนะที่ลงไปทดสอบค่ะปิดในช่วงครึ่งเที่ยงนั้นที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้าจุดสามสาม จุดนะคะที่ระดับนี้เซตบวก หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด จุดหรือ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะมาดูห้าอันดับหลักทรัพย์กันค่ะ เอส ซี บี ขึ้นมาเปอร์เซ็นต์กว่าๆนะคะหุ้นของสายการบินบางกอกแอร์เวย์นะคะวันนี้เข้ามาทำการซื้อขายเป็นวันแรกค่ะราคายังไม่สามารถยืนเหนือจองได้นะคะ ราคา ไอ พี โอ อยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทนะคะ ล่าสุดค่ะ บี เอ ลงไป หกเปอร์เซ็นต์ นะคะตามติดมาด้วยตัวของ แอล เอช Bank นะคะขึ้นมา เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะยืนบาท เก้าสิบเก้า สตางค์ เอ อี ซี ขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ ยืนบาท แปดสิบเจ็ด สตางค์และ K-Bank ย่อตัวลงไปเล็กน้อยค่ะ มาที่ตลาดหุ้นในฝากฝั่งของต่างประเทศกันค่ะฟิวเจอร์ล่าสุดดาวโจนส์ย่อตัวลงไปอยู่ในแดนลบนะคะ NASDAQ เช่นกันค่ะและ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ด้วยนะคะมาที่ฝากฝั่งของยุโรปค่ะล่าสุดนะคะฟุตซี่ลอนดอนบวก แปด จุดนะคะสำหรับฟิวเจอร์ ซี เอ ซี สี่สิบ ฝรั่งเศสบวก เก้าสิบ แดชเยอรมนีบวก สองร้อยสาม จุดค่ะมาที่ตลาดหุ้น ในภูมิภาคเอเชียนะคะส่วนใหญ่จะ คลักเคล้ากันไปนะคะ ห่างเซ็งฮ่องกงลงไป เก้าสิบสาม จุดค่ะอินโดนีเซียลงไป สิบสอง ไว้ไต้หวันบวก สามสิบ จุดค่ะกลับมาที่ SET Index ของบ้านเรานะคะตอนนี้เรามาทดสอบช่วงเช้าสูงสุดที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด จุดนะคะอีกนิดเดียวก็จะ หนึ่งพันหกร้อย จุดแล้วนะคะมีโอกาสลุ้นแค่ไหนที่เซตนั้นจะทะยานขึ้นไปอยู่ในบริเวณนั้นต้องไปพูดคุยกับนักวิเคราะห์ค่ะอยู่ในรายการกับเราตอนนี้ท่านเป็นผู้อำนวยการสายงานวิจัยลูกค้าบุคคลของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะเรานั่งอยู่กับคุณวิกิตธีรวรรณรัตน์ค่ะคุณวิกิตสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดี
ค่ะตอนนี้อีกนิดเดียวจะ หนึ่งพันหกร้อย แล้วนะคะคุณวิกิตประเมินยังไงคะมีโอกาสที่จะขึ้นไปยืนได้ไหมคะ
คิดว่าช่วงสั้นๆน่าจะเร็วเกินไปนะครับที่จะกลับขึ้นไปทะลุตรงบริเวณ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย นะครับแต่ว่าถามว่ามีโอกาสทะลุได้ไหมมีนะครับเพียงแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะต้องมีภาพของการพักตัวลงมาบ้างนะครับเพื่อลดความร้อนแรงนะครับแล้วก็การพักตัวเป็นสิ่งที่ดีครับก็น่าจะเป็นจังหวะสำหรับคนที่ไม่ได้ซื้อรอบที่แล้วนะครับก็เป็นโอกาสในการย่อลงมาหาจังหวะในการเข้าซื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าประเมินแล้วเนี่ยผมคิดว่าภาพในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจนะครับที่ทุกคนเคยวิตกกังวลกันกับภาพที่เห็นตัวเลขที่มีการชะลอตัวลงมานะครับไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของตัวอเมริกาหรือว่ายุโรปผมว่า ตัวเลขเศรษฐกิจที่จะออกมาในช่วงของต้นสัปดาห์นี้นะครับก็คือต้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยน่าจะมีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวยุโรปนะครับดัชนีภาคการผลิตอย่างตัวของ พี เอ็ม ไอ นะครับในตัวของอเมริกาก็จะเป็นในเรื่องของตัวดัชนีภาคการผลิต ไอ เอส เอ็ม นะครับแล้วก็คงจะมีทิศทางที่ดีขึ้นจากในฝั่งของตัวยุโรปแล้วก็ตัวของสหรัฐนะครับก็คงจะหนุนนำในเรื่องของตัวโมเมนตัมของตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับในระยะสัปดาห์ก็คิดว่าน่าจะยังไม่ได้มีข่าวร้ายอะไรใหม่นะครับขณะที่จีนเองเนี่ยตัวเลข พี เอ็ม ไอ ที่น่าจะเป็นตัวของ Official ก็น่าจะประกาศในช่วงของต้นเดือนเหมือนกันนะครับก็น่าจะต้องรอดูก่อนนะครับแต่ผมคิดว่าดูจากตัวเลขคาดการณ์จาก Bloomberg Consensus แล้วเนี่ยไม่ได้มีไม่ได้มีแนวโน้มที่เป็นลบมากนักนะครับแล้วก็คงจะต้องตามดูกับในเรื่องของตัวผู้ที่กลุ่มนโยบายนะครับก็คือตัวของธนาคารกลางของยุโรปนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยในฝั่งของตัวธนาคารกลางญี่ปุ่นนะครับก็สร้างความประหลาดใจให้กับตลาดนะครับกับในเรื่องของการประกาศเม็ดเงินที่มีการอัดฉีดเข้ามาผ่านการเข้าซื้อพวกตัวของตราสารทุนนะครับอย่างเช่นในส่วนของตัว อี ที เอฟ Fund หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว REIT นะครับก็ส่งผลทำให้ในเรื่องของตัวตลาดหุ้นในฝั่งภูมิภาคเอเชียเมื่อวันศุกร์เนี่ยบวกขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับรวมถึงหุ้นไทยด้วยก็คงจะต้องตามดูกันครับว่าสัปดาห์นี้นะครับ อี ซี บี ที่จะมีการประชุมกันในวันพฤหัสเนี่ยจะมีการส่งสัญญาณอะไรบ้างที่เป็นเชิงบวกต่อตลาดหุ้นโดยรวมนะครับแล้วก็รายงานการประชุมของทางธนาคารกลางญี่ปุ่นก็อยู่ในช่วงปลายสัปดาห์เหมือนกันนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นในเชิงที่เป็นด้านบวกนะครับกับแถลงการในฝั่งของตัวผู้ที่กำหนดนโยบายทางการเงินนะครับและส่วนบ้านเราเองเนี่ยก็จะมีการประชุมดอกเบี้ยนโยบายเหมือนกันนะครับในช่วงของกลางสัปดาห์ก็ส่วนใหญ่ตลาดมีการคาดการณ์กันครับว่าน่าจะมีการคงเอาไว้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ แต่แนวโน้มเนี่ยก็น่าจะเป็นแนวโน้มที่น่าจะผ่อนคลายมากขึ้นนะครับเพราะดูจากตัวเลขของเงินเฟ้อแล้วเนี่ยมันจะมีแนวโน้มที่ไม่ได้เร่งตัวขึ้นนะครับส่วนใหญ่แล้วมีการคาดการณ์กันเอาไว้ว่าเงินเฟ้อของเราเนี่ยที่จะออกมาน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือชะลอตัวลงมาเมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้าที่ หนึ่งจุดแปด
ค่ะ
ก็มีทิศทางที่ไม่น่าจะเป็นลบนะครับในเชิงของตัวเลขเศรษฐกิจในระยะสัปดาห์นี้ส่วนในเรื่องของโมเมนตัมตลาดหุ้นผมคิดว่าหุ้นหลายตัวเนี่ยนะครับยังอยู่ในโซนที่เรียกว่าข้างล่างนะครับยังไม่ค่อยได้ปรับตัวขึ้นมาแล้วก็ยังพอที่จะเลือกซื้อหุ้นเป็นรายตัวได้หรือจะเลือกหุ้นตามกระแสก็ได้นะครับอย่างวันนี้ก็จะมีกระแสในเรื่องของพวกการควบรวมกิจการกันนะครับในส่วนของตัวธุรกิจค้าปลีกอย่างตัวของ
ค่ะ
Tesco Lotus ที่อาจจะมีการขายเงินลงทุนในฝั่งนี้ออกไปนะครับ
ค่ะ อย่างนี้เองมองว่าในเบื้องต้นระยะสั้นอาจจะยังยืนไม่ได้ หนึ่งพันหกร้อย นะคะ ด้านล่างที่จะมีโอกาสย่อจังหวะของการย่อนี่คุณวิกิตมองลึกขนาดไหนคะ
ใช่ครับ ไม่ลึกครับแล้วก็แนวรับนะครับก็คงจะอยู่ในโซน หนึ่งพั พันห้าร้อยหกสิบ ต้นๆนี่แหละนะครับก็คิดว่าน่าจะรับอยู่แล้วก็เล่นกลับขึ้นไปใหม่ครั้งหนึ่งเพียงแต่ว่าตอนนี้นะครับตลาดก็คือน่าจะเป็นลักษณะของการขึ้นแล้วพักนะครับมันจะไม่ได้เป็นลักษณะเหมือนกับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาที่มีการปรับตัวขึ้นตลอดทางนะครับแต่โมเมนตัมโดยรวมแล้วยังอยู่ในเล่นเอ่อเรายังเล่นกันอยู่ในกรอบขาขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะก็ยังคงเป็นเล่นอยู่ในกรอบขาขึ้นนะคะแล้วเอาขอแนวต้านในระยะสัปดาห์แล้วก็ภาพระยะเดือนนิดนึงค่ะ
ครับแนวต้านระยะสัปดาห์ก็ยังอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ที่เดิมนะครับแล้วก็ในภาพของเอ่อเดือนนี้นะครับก็คือเดือนพฤศจิกายนผมก็มองอยู่ที่บริเวณ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย ต้นๆนะครับอาจจะมีเกินขึ้นไปได้บ้างนะครับแต่ว่าโมเมนตัมแบบนี้ดีครับเราจะเลือกเล่นหุ้นได้ง่ายมากขึ้นนะครับเราจะมีหุ้นให้เลือกได้ง่ายนะครับกับตลาดที่เล่นกันเป็นรอบขาขึ้นแบบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะอย่างนี้การกำหนดกลยุทธ์ช่วงนี้ควรจะกำหนดยังไงคะสมมุติว่าพอร์ตที่รอจังหวะของการซื้อเมื่อสักครู่คุณวิกิตบอกว่ารอย่อสัก หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ
ครับ
ก็จะเป็นจังหวะของการรับใช่ไหมคะ
ก็ ทำได้สองรูปแบบนะครับอย่างแรกเลยก็คือตรงไหนที่ยังไม่ขึ้นนะครับยัง
ค่ะ
laggard อยู่ผมว่าซื้อได้เลยนะครับแล้วก็ตัวที่ขึ้นไปแล้วร้อนแรงให้มันพักตัวลงมาบ้างนะครับก็อาจจะเป็นโอกาสในการเข้าซื้อรวมถึงหุ้นตัวเล็กๆด้วยนะครับหุ้นการหุ้นที่มีการเก็งกำไรสูงเนี่ยผมยังเชื่อว่าน่าจะไปต่อได้เหมือนกันนะครับที่บอกมานะครับถ้าเป็นหุ้นตัวใหญ่หน่อยแล้วก็ราคายังไม่ค่อยขึ้นนะครับก็อย่างเช่นในส่วนของตัวแบงก์กรุงเทพนะครับก็ยังเหมือนเดิมครับเพราะว่าราคาตรงนี้เองก็ยังถือว่าถูกนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหุ้นที่ขึ้นไปร้อนแรงก่อนหน้าแล้วรอให้มันพักตัวลงมาก็อาจจะเป็นในกลุ่มพวกธุรกิจค้าปลีกนะครับหรือจะเป็นสื่อสารก็ได้นะครับย่อลงมาก็อาจจะมองในเรื่องของการเข้าเก็บหุ้นพวกนี้ส่วนในเรื่องของตัวหุ้นขนาดกลางนะครับแล้วก็มีประเด็นของการเก็งกำไรอย่างที่เรียนในตอนต้นนะครับกับในเรื่องของการควบรวมกิจการในกลุ่มที่เป็นค้าปลีกนะครับโดยเฉพาะในเรื่องธุรกิจที่เกี่ยวกับลักษณะของตัวไฮเปอร์มาร์เก็ตนะครับก็อาจจะมีการเก็งกำไรกันได้เหมือนกันในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักโฆษณากันก่อนสักครู่ช่วงหน้าเราจะกลับมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนพร้อมๆกันและเปิดสายปรึกษาหุ้นในรายการ Stop Loss กับคุณวิกิต ถิรวรรณรัตน์จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงหลังโฆษณาค่ะช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Stop Loss ค่ะช่วงนี้เปิดสายปรึกษาหุ้นนะคะหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่ด้านล่างแล้วค่ะคุณผู้ชมคะทยอยโทรกันเข้ามาได้เลยนะคะตอนนี้เซ็ตใกล้จะไปที่ หนึ่งพันหกร้อย จุดอีกรอบนึงแล้วนะคะจะย่อก่อนไหมหุ้นที่มีอยู่ตอนนี้กำไรอยู่ต้องขายออกไปก่อนไหมนะคะก็โทรเข้ามาสอบถามคุณวิกิตได้นะคะหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก ห้า แปด ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด ถึง เก้า นะคะแต่ว่าช่วงนี้เราจะไปดูที่กลุ่มของธนาคารพาณิชย์กันก่อนนะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่า Top ไฟว์ ในวันนี้ก็มีกลุ่มแบงก์มาด้วยบางตัวก็มาบางตัวก็ไม่มานะคะตัวที่ยัง
ครับ
laggard แล้วก็ยังรอจังหวะของการซื้อได้จะเป็นตัวไหนคะ
ก็จริงๆวันนี้นะครับหุ้นในกลุ่มแบงค์ที่ lead ขึ้นมาก็คงจะเป็นตัวของ เอส ซี บี นะครับจากประเด็นข่าวในเรื่องของตัวกำไรพิเศษจากการขายเงินลงทุนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็ทำให้ราคาหุ้นมีการปรับตัวขึ้นมานะครับส่วนในกลุ่มแบงก์ตัวอื่นเนี่ยก็ยังราคาไม่ค่อยขึ้นไปไหนนะครับยังคงนิ่งๆไม่ว่าจะเป็นกสิกรแบงก์กรุงเทพนะครับหรือจะเป็นในส่วนของตัวแบงก์เล็กที่มีการเก็งกำไรกันอย่างในตัวของทหารไทยนะครับ
ค่ะ
ผมมองว่าในส่วนของตัว sector แบงก์ด้วยกันทั้งหมดเนี่ยนะครับในช่วงนี้เองก็ถ้าจะมองในเชิงของตัว Key Catalyst หรือว่าปัจจัยที่จะเร่งราคาหุ้นเองเนี่ยคงจะไม่ค่อยมีอะไรใหม่นะครับก็คงจะต้องรอกันถึงในส่วนของตัว การประกาศทบทวนดัชนีล่าสุดนะครับรอบใหม่ที่ทาง เอ็ม เอส ซี ไอ จะมีการรีวิวกันนะครับในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนะครับผมก็คิดว่าในส่วนของตัวในกลุ่มธนาคารเองเนี่ยก็ก่อนหน้านี้นะครับถูกลดน้ำหนักลงมาอย่างในตัวของ บี บี แอล นะครับก็มีโอกาสครับที่ในเรื่องของตัวน้ำหนักจะกลับคืนมานะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ถูกลดน้ำหนักมาด้วยสาเหตุก็คือในเรื่องของตัวสภาพคล่องเองเนี่ยนะครับที่มีน้อยนะครับไม่เพียงพอให้ฝรั่งซื้อผ่านในส่วนของตัวของตัวกระดาน เอ็น วี ดี อาร์ นะครับแล้วก็รูมของ
ค่ะ
foreign เป็นเต็มอยู่เหมือนกันนะครับถ้ามองแล้วเนี่ยณราคาปัจจุบันในเชิงของตัวชั้นทางเทคนิคของแบงก์กรุงเทพเองเนี่ยนะครับก็ยังถือว่าไม่ค่อยได้ขึ้นมานักนะครับก็ยังอยู่ในโซนด้านล่างอยู่นะครับขณะเดียวกันเนี่ยในเชิงของตัวเทคนิคที่เรียกว่าตัวของ เอ็ม เอ ซี ดี ก็มีแนวโน้มที่จะกลับตัวขึ้นมาเหนือเส้นศูนย์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถ้ามีการกลับมาเพิ่มน้ำหนักนะครับในในในส่วนของตัว
ค่ะ
เอ็ม เอส ซี ไอ รอบนี้นะครับผมคิดว่า บี บี แอล เนี่ยน่าจะมีโอกาสที่ outperform เมื่อเทียบกับกลุ่มได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ช่วงนี้มาที่สายนักลงทุนนะคะ ไปที่สายแรกสายคุณเจริญค่ะ คุณเจริญสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมทราบตัว บี เอ ครับผมซื้อไว้ที่ยี่สิบสี่หนึ่งครับผมวันนี้นะครับ
ค่ะอ่า
ครับ
ทาง
เป็นไงครับ
ค่ะ เดี๋ยวรอพอจะคอมเมนต์ได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้ทาง
ครับก็คงจะพูด
บล. บัวหลวงเป็น เอฟเอด้วย
ในส่วนของข้อเท็จจริงนะครับเพราะว่าเราเป็น
นะคะ
lead underwrite อยู่นะครับในเชิงของข้อเท็จจริงก็คือในส่วนของตัวมูลค่าตลาดนะครับที่
ค่ะ
cover ที่เราทำอยู่นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณสัก หกหมื่นสามพัน ถึง เจ็ดหมื่นสามพัน นะครับก็ถ้าเทียบเป็นต่อหุ้นด้วยจำนวนหุ้นที่ สองพันหนึ่งร้อย ล้านหุ้นหลัง ไอ พี โอ เนี่ยผมคิดว่าราคาปัจจุบันที่ลงมานะครับก็มี deep discount เมื่อเทียบกับมูลค่าเหมาะสมนะครับเกินกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็รอจังหวะแล้วกันนะครับผมยังเชื่อว่าในเรื่องของตัวราคาหุ้นเองเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นสะท้อนในเชิงของตัวมูลค่าเหมาะสมได้นะครับ
ค่ะ อ่าต่อที่สายคุณหมิงเลยค่ะ คุณหมิงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจะขอเรียนสอบถามตัว
เชิญค่ะ
เอส ซี Asset ค่ะ
ค่ะ เอส ซี เอส เอสซื้อไว้ต้นทุนเท่าไหร่คะ
ค่ะ ค่ะสามบาทเก้าสามค่ะ
ได้ค่ะ สามบาทเก้าสิบสาม
ค่ะไม่ทราบตอนนี้
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้คนคนจะคัดลอดไปหรือว่ายังไงคะจะรอโอกาสต่อคะ
ค่ะ
อืมครับก็
ค่ะ
เอส ซี เอส เอส สามบาทเก้าสิบสามค่ะ
เอสซี Asset สามจุดเก้าสาม นะครับถือเอาไว้นะครับก่อนนะครับขึ้นมาถึงทุนหรือว่ามีกำไรนิดนึงแล้วก็ขายครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือถือถือก่อนได้ใช่ไหมไม่ต้องคัดใช่ไหมคะ
ถือได้นิดนึงครับยังไม่ต้องคัดครับ
ค่ะ ไม่ต้องคัดนะคะ ต่อที่สายคุณสมชายค่ะ คุณสมชายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
ฮัลโหลครับ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
ครับ จะถามหุ้นที่จิโปครับ ต้นทุนหกหกสิบหกตังค์ครับ
ค่ะ ที จี Pro นะคะ ต้นทุน หกสิบหก สตางค์นะคะ จะกำหนดกลยุทธ์ยังไงดีคะสำหรับตัวของ ที จี ที จี Pro
ก็ในเชิงเทคนิคนะครับราคาหุ้นน่าจะยังคงเล่นขึ้นต่อได้อีกระดับหนึ่งนะครับมองแนวต้านอยู่แถวประมาณสักเจ็ดสิบสามสตางค์ครับก็อาจจะถือรอขายนะครับถ้ายังไม่ผ่านแนวต้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ แนวต้าน เจ็ดสิบสาม สตางค์จับตาดูนะคะ ถ้าหากว่าผ่านก็ follow ถือต่อได้นะคะ
ถ้าผ่านอาจจะถือลุ้นต่อสักระยะหนึ่งนะครับไม่ผ่านขายก่อนนะครับ
ค่ะเจ็ดสิบสามสตางค์ ค่ะ ไม่ผ่านขายก่อนนะคะ มาที่สายถัดมาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณเพชรเชิญค่ะ
ค่ะ จะถามหุ้น เอ วี อะค่ะ เอ เอ วี แอร์เอเชียค่ะ
ค่ะ ค่ะ ซื้อไว้ต้นทุนเท่าไหร่คะ
ต้นทุนสี่บาทยี่สิบห้าทำไงดีคะ
ค่ะ สี่บาทยี่สิบห้า
ไม่ไป
ค่ะสี่
ค่ะ
ครับ
บาทยี่สิบห้า มีกำไรแล้วนะคะ
แต่ราคาหุ้นมันออกแนวไซด์เวย์นะครับในเชิงของตัวเส้นเทคนิคนะครับอาจจะถือรุ่นต่อสักนิดนึงดูนะครับเพราะว่าถ้าเราประเมินแล้วเนี่ยในเชิงของตัว
ค่ะไซด์เวย์นะคะ
เอ เอ วี เองเนี่ยนะครับราคาปัจจุบันก็ถือว่ามี deep discount เหมือนกันเมื่อเทียบกับมูลค่าเหมาะสมที่ห้าบาทกว่านะครับห้าบาทสี่สิบก็แนะนำว่านะครับในเชิงของตัวการเก็งกำไรหรือว่าการเล่นรอบนะครับก็ถือไปอีกสักระยะหนึ่งผมคิดว่าราคาหุ้นน่าจะมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นมาทดสอบตรงบริเวณสี่บาทหกสิบนะครับหรือว่าสี่บาทแปดสิบถึงตรงนั้นนะครับเล่นรอบขายออกมาก่อนได้ครับแล้วค่อยหาจังหวะในการเล่นใหม่อีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ่าต่อที่สายคุณธานีนะคะ คุณธานีสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
ครับเอ่อขอสอบถามตัว ซี จี เอส ครับ
ค่ะ
ครับ ผมมีต้นทุนอยู่บาทเจ็ดสิบแปดควรจะถือต่อดีไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะ บาทเจ็ดสิบแปด ตอนนี้หน้ากระดานบาทหกสิบแปดนะคะลงมาสิบตังค์นะคะ
ตัวไหนนะครับ
ซี จี เอส ค่ะ Country Group นะคะ ดูจาก pattern ของกราฟแล้วกลุ่มหลักทรัพย์ด้วยนะคะ
ในกลุ่มหลักทรัพย์
เป็นยังไงบ้างคะ ต้นทุนบาทเจ็ดสิบแปดตังค์ค่ะ
ถืออีกสักระยะหนึ่งนะครับผมว่าน่าจะได้ขายใกล้ๆกับทุนนะครับแล้วก็ อาจจะติดแนวต้านอยู่แถวประมาณสัก หนึ่งจุดเจ็ดสี่ หนึ่งจุดเจ็ดหก นะครับแล้วก็คงจะออกมาก่อนดีกว่านะครับเปลี่ยนตัวเล่นแล้วก็
ค่ะ
หาเป็นตัวอื่นที่น่าจะมีการเก็งถ้าจะเล่นหุ้นเก็งกำไรประเภทแบบนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่า ไปดูในส่วนของพวกตัวหลักทรัพย์อย่างไอล่าที่เพิ่งเข้าตลาดน่าจะดูดีกว่าในเชิงของชาร์ตทางเทคนิคนะครับเพราะถือว่าเป็นหุ้น ไอ พี โอ เพิ่งเข้าสดใหม่ไม่มีคนติดนะครับโอกาสเล่นขึ้นได้แรงมีมากกว่า
ค่ะอ่ามาที่ต่อที่สายถัดมาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
สอบถามตัวนวรัตน์จะลงทุนได้ยังครับตอนนี้ครับ
ค่ะ จะรอซื้อนวรัตน์นะคะ นวรัตน์สองบาทสี่สตางค์หน้ากระดาน ถึงเวลาสะสมกับเขาบ้างหรือยังคะ เพราะว่าหุ้นรับเหมาตัวใหญ่ๆก็ไปกันแล้ว
อืม ก็คิดว่าน่าจะมองกันในเชิงของการเก็งกำไรนะครับเพราะว่าเราไม่มี
ค่ะ
cover ในเชิงพื้นฐานเอาไว้นะครับคิดว่าราคาหุ้นเองเนี่ยน่าจะมีโอกาสในเรื่องของการปรับตัวขึ้นนะครับแต่คงไม่ไกลนะครับติดอยู่แถวประมาณสักสองบาทยี่สิบนะครับหรือจะสองบาทสามสิบก็แล้วแต่นะครับก็น่าจะไปได้อยู่แค่แถวนั้นนะครับโอกาสที่จะเบรกตรงนั้นไปได้เนี่ยผมว่าน่าจะยากนิดนึงเอาเป็นว่าถ้าจะหาหุ้นมองในเรื่องของการลงทุนเนี่ยไปหาหุ้นตัวอื่นที่มันดูแล้วมีสัญญาณของการ
ค่ะ
turnaround ที่ชัดเจนมากกว่านี้น่าจะดีกว่าครับ
ค่ะอ่าต่อที่สายคุณอรพินนะคะ คุณอรพินสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอทราบ
เชิญค่ะ
บีจี ไอ บี จี ไอ แนวรับแนวต้านค่ะ ตอนนี้มีอยู่ที่
ค่ะ
สิบสองจุดสี่ ค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ สิบสองจุดสี่ วี ดี ไอ ตอนนี้หน้ากระดาน สิบสองจุดหก นะคะ
ครับ แนะนำว่า
ราคาก็ย่อลงมาค่ะ
ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้ายังไม่เกินสิบสามนะครับผมอยากให้ขายออกไปก่อนนะครับหรือตรงนี้ถ้ายังพอมีกำไรจะขายเปลี่ยนตัวเล่นก็ได้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าดูจากในเรื่องของตัวแนวโน้มการเติบโตของกำไรในช่วงปีหน้าแล้วเนี่ยก็ดูแล้วไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะครับอาจจะมีกำไรชะลอตัวลงมาได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นแนวโน้มของตัวราคาหุ้นเองก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงได้เหมือนกันราคาเป้าหมายของเราทำเอาไว้ที่ สิบเอ็ดบาทห้าสิบ นะครับแต่มูลค่าอยู่
ค่ะต่อที่สายคุณเจนจิราค่ะคุณเจนจิราสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
เอ่ออยากทราบ แอล เอช ค่ะ
ค่ะ ซื้อไว้ต้นทุนเท่าไหร่คะ
เอ่อซื้อไว้ ซื้อไว้สิบบาทสามสิบสตางค์อะค่ะ
ค่ะประมาณหน้ากระดานเลยนะคะดูแนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะสำหรับตัวของ
ค่ะ
Land and House นะคะ
ครับ แอล เอช เนี่ยผมว่าน่าจะมีโอกาส rebound สั้นๆนะครับแล้วก็คงจะมีการปรับตัวขึ้นมาทดสอบตรงบริเวณหนึ่งบาทสี่สิบ หนึ่งบาทหกเอ่อโทษทีสิบบาทสี่สิบถึงสิบบาทหกสิบนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวแนวต้านครับถ้ายังไม่ผ่านนะครับผมว่าก็ล็อกกำไรเอาไว้บางส่วนก่อนดีกว่านะครับ
ค่ะก็สิบบาทสี่สิบนะคะประมาณนี้เป็น
ครับสิบจุดหก สิบจุดสี่
สิบ
ถึง สิบจุดหก เป็นแนวต้าน
สิบจุดหก นะคะถึง สิบจุดสี่ เป็นแนวต้านนะคะก็ดูแล้วแนวโน้มน่าจะมีโอกาส
ครับ น่าจะเป็นลักษณะไซด์เวย์มากกว่าที่จะวิ่งแซงตัวอื่นนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้
น่าจะเป็นลักษณะการไซด์เวย์มากกว่านะคะตอนนี้การกำหนดกลยุทธ์นะคะสำหรับนักลงทุนที่เป็นนักลงทุนในระยะภาคกลางๆหน่อยก็ยังคงโฮหุ้นต่อได้ถึงแม้ว่าเราอาจจะเห็นจังหวะการย่อเซ็ตใช่ไหมคะ
ครับ อืมใช่ครับ
ค่ะส่วน
ก็ถ้ามองอย่างนั้นผมคิดว่าในส่วนของกลุ่มที่น่าสนใจในเรื่องของการรอซื้อนะครับถ้าหากว่าราคามีการอ่อนตัวลงมาในรอบนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวกลุ่มสื่อสารกลุ่มค้าปลีกนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกลุ่มธนาคารพาณิชย์แล้วก็กลุ่มบ้านนะครับ
ค่ะ ค่ะกลุ่มบ้านนี่ตัวไหนที่ดูแล้วน่าจะมี
คนที่มีเขาเรียกว่า
ความแรกกาดมากๆนะคะ
earning หรือว่ากำไรนะครับที่จะออกมาดีในรอบนี้ก็จะมีตัวของ เอ พี แล้วก็ Q House นะครับตัวที่ถูกที่สุดในกลุ่มตอนนี้คือตัวของ
ค่ะ
เอ พี นะครับแล้วก็ตัวที่ถ้าจะมองในเชิงของตัวชาร์ตทางเทคนิคเล่นแล้วรู้สึกว่าจะแข็งกว่าตลาดก็คือตัวของ
ค่ะ
แอล พี เอ็น นะครับ
ค่ะตัวของกลุ่มค้าปลีกล่ะคะ
ค้าปลีกเนี่ยนะครับหลายคนอาจจะมองกันในเชิงของการเก็งกำไรกับตัวของ Big C หรือ บี เจ ซี นะครับกับข่าวที่อาจจะมีการซื้อตัวของ Lotus นะครับจากทาง
ค่ะ
Tesco ไปแต่ว่าถ้ามองกันในเชิงพื้นฐานผมว่า ซี พี โอ ราคาที่ลงมาในระดับนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับก็เลือกได้ครับจะเก็งกำไรในตัว Big C ก็ได้หรือว่าจะมองในเรื่องของการเก็บตัวของ ซี พี โอ ใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ
อืมก็ดูว่าชอบตัวใหญ่หรือว่าตัวเล็กแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะกลุ่มสื่อสารมองยังไงบ้างคะกลุ่มโทรคมนาคมค่ะ
กลุ่มสื่อสารเนี่ยนะครับผมคิดว่าราคาหุ้นที่ปรับตัวขึ้นมาช่วงก่อนหน้าแข็งกว่าตลาดนะครับแล้วก็เริ่มนิ่งไปนะครับผมคิดว่าตัวของ
ค่ะ
Advance เนี่ยถ้าราคาออกด้านข้างได้เนี่ยก็น่าจะเก็บได้นะครับน่าจะซื้อได้เหมือนกันแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมมองก็คือราคาหุ้นอาจจะดูแล้วหวือหวานิดนึงก็คือเวลาปรับตัวขึ้นแล้วลงเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงนะครับแล้วก็คือ
ค่ะ ไทยคมนะคะตัวนี้
ตัวของไทยคมนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมมองในเชิงของตัว
ค่ะ
upside เนี่ยค่อนข้างเยอะในปีหน้านะครับก็เรามองราคาเป้าหมายกันห้าสิบกว่าบาทก็ตอนนี้ราคายังคง
ค่ะ
discount หรือให้ส่วนลดจากราคาเหมาะสมอยู่ค่อนข้างเยอะครับ
ค่ะกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะคะคุณวิกิตมองยังไงโดยเฉพาะตัวใหญ่ๆอ่ะ ซี เค ไอ ที ดี
ครับถ้าเป็นรับเหมาก่อสร้างจริงๆช่วงนี้นะครับข่าวจริงมันก็คงจะไม่ค่อยได้มีอะไรใหม่นะครับ
สเต็กด้วยนะคะ ค่ะไม่หวือหวานะคะ
จะไม่ค่อยได้มีข่าวไม่ว่าจะเป็นการเปิดซองการหรือจะเป็นการขายซองอะไรก็แล้วแต่นะครับในช่วงนี้จะไม่ค่อยมีประเด็นอะไรมากนะก็อาจจะไปเล่นกันอีกทีก็คือน่าจะเป็นช่วงของต้นปีหน้ามากกว่านะครับก็แนะนำว่าถ้าจะมองในเรื่องของการเลือกเก็งกำไรในกลุ่มนี้อาจจะได้แก็บไม่เยอะครับอาจจะไปมองกลุ่มอื่นก่อนก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ขออนุญาตมาที่กลุ่มเดินเรือสักนิดนึงนะคะ
ครับ
คุณวิกิตมองตัว ที ที เอ กับ พี จี เอส ยังไงคะ
ก็ถ้ามองแล้วเนี่ยในเชิงของตัวราคาหุ้นเองหนึ่งของตัวพีเชียดนะครับก็ต้องยอมรับว่าผลประกอบการที่ออกมาในรอบไตรมาสที่สามเนี่ยผิดนะครับจากที่คาดก็กำไรออกมาแย่กว่าคาดราคาหุ้นก็ปรับตัวลงมาสะท้อนข่าวนะครับแล้วก็ตัวของ
ค่ะ
ที ที เอ ดูแล้วเนี่ยจะมีโมเมนตัมที่ดีกว่านะครับในเชิงของการเก็งกำไรในหุ้นกลุ่มเรือเทกองแต่ถ้าดูในกลุ่มเรือทั้งหมดนะครับเราอาจจะเลือกเป็นเรือตู้ก็ได้นะครับผมอาจจะมองตัว อาร์ ซี แอล ดูแล้วเด่นกว่าเพื่อนนะครับในเชิงของตัวปัจจัยทางฤดูกาลด้วยนะครับแล้วก็ช่วงก่อนที่จะเป็นคริสต์มาสเนี่ยการ
ค่ะ
restock นะครับในตัวของพวกสินค้าต่างๆที่ผ่านตู้สินค้าคอนเทนเนอร์เนี่ยจะมีเพิ่มขึ้นในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนะครับไปจนถึงปลายธันวาก็คิดว่า อาร์ ซี แอล น่าสนใจกว่าในถ้าเทียบกันนะครับในกลุ่มที่เกี่ยวกับการขนส่งทางเรือทั้งหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะตอนนี้เซ็ตเปิดทำการซื้อขายแล้วนะคะย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายกันอีกนิดนึงนะคะตอนนี้บวก หนึ่งจุดศูนย์เก้า จุดที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสามจุดสองห้าจุดนะคะนาทีนี้มูลค่าการซื้อขาย
ครับ
สามหมื่น ล้านบาทแล้วถือว่าเยอะไหมคะ
ก็ไม่เยอะนะครับแล้วก็ผมมองว่าตลาดเนี่ยอาจจะมีการพักตัวลงมาบ้างนะครับไม่ต้องกังวลนะครับถ้ามองกันในเชิงเทคนิคหลายคนอาจจะกลัวในเรื่องของการเกิดรูปแบบอาจจะเป็น
ค่ะ
double top หรือ triple top ก็แล้วแต่ผมคิดว่าไม่ได้เกิดรูปแบบแบบนั้นนะครับแรงขายไม่เยอะแล้วครับผมมองว่าตลาดย่อลงมาเนี่ยเป็นโอกาสในการเข้าเลือกซื้อหุ้นนะครับที่แนะนำไปก็จะเป็นธนาคารพาณิชย์ตัวใหญ่นะครับที่น่าจะดูแล้วราคายังไม่ค่อยขึ้นและกาดมากๆก็อย่างเช่นตัวของแบงก์กรุงเทพนะครับหรือจะเป็นการเก็งกำไรในหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กอย่างเช่นในตัวของพวกพลังงานทางเลือกพลังงานทดแทนก็น่าสนใจครับ
ค่ะส่วน บอททอมของรอบนี้ที่ปรับฐานนี่คุณวิกิตมองว่าผ่านไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับไม่มีรอบนี้เนี่ยไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ครับถ้ามองกันในเชิงของตัวโมเมนตัมของตลาดในรอบนี้ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นะคะดูแล้วประเมินไม่น่าจะต่ำตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกสองเดือน
คือบอททอมไปแล้วครับ คือเหลือว่าเวลาทำการจริงๆเหลือไม่เยอะหรอกนะครับพอเข้าสู่ช่วงเดือนธันวาเนี่ยจริงๆก็เวลาทำการมันน้อยกว่า
ค่ะ
ยี่สิบ วันอยู่ละนะครับผมคิดว่าช่วงนั้นเองฝรั่งเองก็ไม่ค่อยได้มีบทบาทอะไรมากอย่างมากก็คือขายออกมาแค่ช่วงนี้แหละนะครับสำหรับฝรั่งแล้วก็สุดท้ายก็คงจะเป็นลักษณะการซื้อเก็งกำไรกับหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กสำหรับนักลงทุนในประเทศมากกว่าที่น่าจะมีอิทธิพลขับเคลื่อนตัวของตลาดหุ้น
ค่ะนี่ค่ะเป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะคะจากทางด้านของผู้อำนวยการสายงานวิจัยลูกค้าบุคคลของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงคุณวิกิต ถิรวรรณรัตน์ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
อีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าชมคลิปวิดีโอย้อนหลังกันที่ YouTube Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT นะคะช่วงภาคบ่ายนี้หมดเวลาแล้วเซ็ตเปิดแล้วยังเขียวอยู่นะคะแต่ว่าโอกาสการย่อก็มีค่ะเพราะฉะนั้นบริหารจัดการกำไรกันให้ดีนะคะช่วงนี้คุณวิกิต ถิรวรรณรัตน์จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงหมวย THANAWAN PANTHACHOT และทีมงานลากันไปก่อนในช่วงภาคบ่ายดีค่ะสวัสดีค่ะ